เปลี่ยนงานศิลปะแบบธรรมดาทั่วไปให้กลายเป็นภาพลวงตาด้วยเทคนิคสุดปัง เทคนิคที่หมายถึงคือเทคนิคเลนติคูล่าที่สามารถเปลี่ยนจากภาพหนึ่งไปอีกภาพหนึ่งได้เพียงแค่เราเปลี่ยนทิศทางในการมองเท่านั้น วิธีทำก็ไม่ยากเลย แค่เราต้องใช้ภาพศิลปะทั้งหมด 2 ชิ้น วันนี้เราจะวาดเป็นภาพโมนาลิซาชื่อดัง ที่จะดัดแปลงให้กลายเป็นมีมสนุกๆน่ารักน่ารักทั้งสองภาพแบบนี้ เสร็จแล้วก็เติมสีสันลงไปด้วยสีน้ำเรเนซองส์สีสดสวยด้วย pigment ระดับ artist ระบายสีชั้นแรกด้วยเทคนิคเปียกบนเปียก เกลี่ยสีผสมน้ำให้ทั่วภาพ รอให้สีแห้งหมาดๆ แล้วใช้เทคนิคเปียกบนแห้ง แต่งเติมรายละเอียดของใบหน้า เส้นผม รอยคล้ำใต้ตาลงไป แล้วเราจะนำสองภาพโมนาลิซานี้ไปตัดให้เป็นชิ้นยาวๆ ที่ขนาดเท่าๆกันแบบนี้ แล้วให้เราเรียงชิ้นส่วนของภาพแรกติดลงไปบนกระดาษรูปคลื่น แล้วสลับไปติดชิ้นส่วนภาพที่ 2 เรียงสลับจากซ้ายไปขวาให้ครบทุกชิ้นแบบนี้ แล้วเราขอตั้งชื่อให้งานศิลปะภาพลวงตาสุดปังชิ้นนี้ว่า Monday Lisa ในเช้าวันจันทร์ versus Friday Lisa ในเย็นวันศุกร์ยิ้มกรุ้มกริ่มชนะ ไหนเพื่อนๆชอบเทคนิคนี้กันไหม ลองทำตามกันดูนะ